นี่เป็นหลักฐานการโพสต์จำหน่ายที่ป.ป.ส.ได้มาจากแอปพลิเคชันหนึ่ง ลักษณะภายนอกเป็นซองคล้ายบรรจุภัณฑ์คอลลาเจน ข้อมูลติดต่อซื้อขายเป็นเบอร์โทรศัพท์ในประเทศเพื่อนบ้าน แต่บัญชีผู้ใช้ที่ติดต่อขอซื้อมีคนไทยรวมอยู่ด้วย ต้นทางจำหน่ายเจ้าหน้าที่พบว่าอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำแต่ยังไม่พบว่ามีบริการจัดส่งเข้ามาในประเทศไทย ทีมข่าวใช้คำค้นหาซึ่งเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้เสพสารเสพติดสายปาร์ตี้ พบโพสต์ขายยาอี หรือเอ็กตาซี ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ชนิดบดเป็นผง บรรจุในซองลักษณะคล้ายกับซองคอลลาเจน และซองกาแฟ บนซองมีอักษรภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีน
ผอครับอย่างเคสที่ผมอยากจะคุยเพิ่มเติมก็คือที่ล่าสุดมีการ
ข้อมูลจากผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
ประกาศเตือนเรื่องยาอีเนี่ย
หรือ สบยช. ระบุว่า
ที่อยู่ในพวก
ยาอีบดผงที่บรรจุในซองรูปแบบต่างๆ ถูกใช้ตบตาการตรวจสอบ ผู้เสพบางรายนิยมเสพพร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดชนิดอื่นร่วมด้วย อาจทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้
ตัวเนี้ยเป็นยาเสพติดที่มีฤทธิ์ร้ายแรงมาก
อืม
นะครับ การเสพหรือการใช้เนี่ยแม้สักนิดหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ท่านเสียชีวิตได้
อืม
ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ขู่นะครับ เราพูดว่าจริงๆแล้วมันรุนแรงได้แบบนั้นจริงๆ
ปัจจุบันยังไม่มีตัวอย่างสารเสพติดชนิดที่พบการจำหน่ายส่งเข้ามาตรวจในแลบของป.ป.ส.แต่ผู้อำนวยการสบยช.คาดว่าเป็นยาอีชนิดเม็ดที่ถูกนำมาบด และอาจมีการผสมสารเสพติดชนิดอื่นลงไปในซอง ซึ่งอันตรายกว่าการเสพสารเสพติดชนิดเดียว ความนิยมใช้ยังจำกัดอยู่ในกลุ่มเยาวชนที่มีพฤติกรรมชอบรวมตัวปาร์ตี้ยาเสพติด เสพยาเป็นกลุ่ม โดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆรายงานผลการปราบปรามยาเสพติดปี 2564 ของป.ป.ส.ระบุว่าสถานการณ์ของยาอีหรือเอ็กตาซีความรุนแรงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 พบการลักลอบนำเข้าแต่ละครั้งมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นผ่านทางระบบขนส่งไปรษณีย์ระหว่างประเทศและวิธีการลำเลียงโดยบุคคลต้นทางส่วนใหญ่มาจากประเทศแถบยุโรป เมื่อตรวจสอบสถิติการจับกุมผ่านทางพัสดุปี 2564 พบว่ามีการตรวจยึดเอ็กตาซีในพัสดุนำเข้าทั้งหมด 10 คดี รวม 14,534 เม็ด ยึดจากพัสดุส่งออกได้ 4 คดี จำนวน 1,937 เม็ด เจษฎาต้นจำปา ThaiPBS รายงาน